สวัสดีค่ะ เราชวนเพื่อนๆมาชมนกนะคะ ที่ปตท.เลี่ยงเมืองโคราชนะคะเขาเรียกปตท.พระอาทิตย์ค่ะ นี่ค่ะ นกแก้วนะคะ มีหลายสายพันธุ์ค่ะ อันนี้พันธุ์เลิฟเบิร์ดเขากำลังทานข้าวกันโอ้ยน่ารักเนี่ยตะมุตะมิ นี่ค่ะ เขาไม่ให้อาหารนกนะคะ ดูเขากำลังจีบกัน ดูสิเขากำลังจีบกัน เขากำลังกินข้าว เขาเลี้ยงด้วยขนมปังข้าวโพด อันนี้ตัวใหญ่ อันนี้สายพันธุ์ซันคอนัว หลับแล้ว เราไปดูที่อื่น นี่ อันนี้สายพันธุ์อะไร เยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวเราซูม นี่ สีเขาสวยมากเลย สีเหลือง สีเขียว เหลืองเขียว โอเคค่ะ